นึ่งข้าวเหนียวฉบับเร่งด่วน ไม่ต้องแช่ข้ามคืน เทข้าวลงไปในชามนะคะ เติมน้ำร้อนจัดๆ ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คนๆ ไม่ให้มันเป็นก้อนค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที เสร็จแล้วก็เอามาล้างให้สะอาดค่ะ ล้างตรงยางๆ ข้าวเหนียวมันออกนะคะ แล้วก็ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดค่ะ ข้าวของเราไปนึ่งทั้งกระชอนเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาแบบนี้นะคะ นึ่งประมาณ 20-30 นาทีค่ะ แล้วแต่ปริมาณข้าวนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาเทใส่โถแบบนี้ แล้วก็คนให้ข้าวเย็นลงค่ะ ก็จะได้ข้าวเหนียวที่เม็ดสวยอร่อย แล้วก็ไม่ติดมือด้วยค่ะ รวดเร็วทันใจไม่ต้องแช่ข้าวข้ามคืนค่ะ วันนี้อยากกินกับตำมะเขือยาวนะคะ มะเขือในหม้อแอร์ฟราย 200 องศาค่ะ ประมาณ 15 นาที แล้วก็เอามาผ่าครึ่งนะคะ ก็จะเอาพริกใส่ด้วย ต่ออีกประมาณ 15 นาที แล้วเราก็เอาพริกมาตำก่อนนะคะ ก็ลอกเปลือกมะเขือเพื่อที่จะเอามาตำ พริกเม็ดใหญ่ก็จะลอกเปลือกด้วยนะคะ นี้เม็ดจะค่อนข้างเล็กค่ะ เสร็จแล้วก็ตำๆ ของที่บ้านจะใส่แค่พริกกับน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสเลยนะคะ ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเพิ่มเติมค่ะ อันนี้ไม่มีผงชูรสนะคะ ก็จะใส่แค่น้ำปลา แค่นี้มันก็อร่อยแล้วค่ะ โรยด้วยผักชีกับสะระแหน่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มานั่งกินกันนะคะ ส่วนตัวคือชอบความหวานของมะเขืออยู่แล้วค่ะ บ้านก็เลยไม่ได้ปรุงเยอะเท่าไหร่ ก็กินตำมะเขือของภาคอื่นนะคะ เขาก็จะใส่ปลาร้าไปด้วย อันนี้ก็อร่อยค่ะ ยิ่งกินกับไข่ต้มแบบนี้ก็คืออร่อยมาก อันนี้ก็ทำเป็นสันคอหมูย่างกินด้วยนะคะ อร่อยเข้ากันสุดๆ เลยค่ะ จำได้ว่าตอนเป็นเด็กย่าเคยทำให้กิน ตำมะเขือยาวของย่าจะเอาไข่ต้มลงไปตำด้วยเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีบ้านไหนทำแบบนี้บ้างค่ะ ส่วนตัวก็ชอบนะคะ ได้รสมันๆ ของไข่ ยังไงขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ